เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ต่อไปเนาะเป็นข้อที่59เขาถามว่าคำภาษาอังกฤษในข้อใดใช้คำไทยแทนได้ก็คือจริงๆแล้ว คำที่เราใช้ใน ชีวิตประจำวันหรือว่า ภาษาไทยเนี่ยเขารับอิทธิพลมาจากภาษาอื่นถูกป่ะหลายๆภาษาซึ่งหนึ่งในภาษานั้นนะคือภาษาอังกฤษ เรารับคำภาษาอังกฤษเข้ามาใช้ ด้วยการที่ว่า บางคำเนี่ย สามารถบัญญัติ คำไทยขึ้นมาใช้แทนได้ก็จะ ใช้คำไทยที่บัญญัติขึ้นมาใหม่ส่วนบางคำที่ไม่สามารถบัญญัติคำไทยขึ้นมาใช้แทนได้เนี่ยก็จะทับศัพท์ไปเลยก็จะไม่สามารถใช้คำไทยอะไรแทนได้ มาดูกันว่าข้อนี้เขาให้คำศัพท์ภาษาอังกฤษอะไรมาบ้างเนาะ1ฟิล์ม2การันตี3ดีเซล4ซีเมนต์5เคเบิล ทีนี้ในข้อนี้เนี่ยจริงๆ ทำได้คือจริงๆมันทำได้ง่ายๆเลยถูกป่ะเพราะว่ามันเป็นคำที่เราเจอกันในชีวิตประจำวันอยู่แล้ว เนาะคำพวกนี้ในหลักการทำ ข้อแบบนี้เนาะก็คือการที่แบบอ่าน แล้วก็ดูว่าเอ๊ะเราเคยเจอคำไทย คำไหนที่มันมีความหมายเดียวกับคำภาษาอังกฤษเหล่านี้ไหมเนาะ ฟิล์มถ้าฟิล์มเนี่ยเรานึกถึงอะไรลูก ฟิล์มในกล้องถ่ายรูปฟิล์มกระจกรถ ฟิล์มเอ็กซเรย์ถูกปะ ฟิล์มใสหรือฟิล์มกระจกที่ ติดโทรศัพท์มือถือ ถ้าลองคิดดูฟิล์ม มีคำไทย แทนไหม ไม่น่าถูกไหมอ่ะ ไปดูข้อ2การันตีการันตีการันตี การันตีเนี่ยมันคือการที่แบบ คือเป็นทำไมลูก มันเหมือนเป็นการที่แบบ make sure ว่าแบบของสิ่งนี้ เป็นของแท้แน่นอน ถูกปะ ซึ่งในภาษาไทยเนี่ยอาจจะใช้คำว่าอะไรลูก มันใช้มีคำไทยไหม เป็นการแบบว่าทำให้แน่ใจถูกปะ ว่าแบบอันเนี้ยดีอันนี้เชื่อถือได้แน่นอนมันคืออะไรลูก มันคือการ รับประกันถูกปะ ถูกปะ มันคือการรับประกันถูกปะ เพราะฉะนั้นเราก็ได้คำตอบแล้วถูกไหม ว่าข้อไหน สามารถใช้คำไทยแทนได้เนาะ ทีนี้ มาดูข้อ3ก่อน ดีเซล ถ้าเราพูดถึงดีเซลเนี่ย ทำไมลูก มันคือชื่อถูกปะ ของอะไรลูก มันคือชื่อของน้ำมันชนิดหนึ่งถูกปะน้ำมันดีเซล น้ำมันเบนซินอะไรเงี้ย มีคำไทยที่แทนได้ไหม ไม่มีถูกปะซีเมนต์ซีเมนต์ถ้าเราได้ยินคำว่าซีเมนต์เราจะนึกถึงอะไรปูนซีเมนต์ถูกปะ มีคำไทยแทนไหม ไม่มีถูกปะ5สายเคเบิล สายเคเบิลก็คือเหมือนแบบ สายแบบพวกสายโทรศัพท์อะไรเงี้ย เดี๋ยวนะพี่ลองเปิดให้ก่อน มันคือสายถูกป่ะมันคือสายเคเบิลโทรศัพท์ สายเคเบิลไฟฟ้าแรงสูง ถูกไหมมีคำไทยแทนไหม ไม่มีถูกป่ะเพราะฉะนั้น เนี่ยจริงๆคือมันคือการทำแค่นี้เป็นการอ่านเพราะว่า คำพวกนี้เราเจอกันในชีวิตประจำวันอยู่แล้วก็เป็นการอ่านแล้วก็เหมือน remind หรือว่าเช็คความรู้หรือว่าสิ่งที่เราเคยได้ยินได้เห็นได้ฟังมาว่าแบบเอ๊ะคำนี้มีคำไทยแทนได้ไหมนะ อะไรอย่างเงี้ยเนาะไม่ต้องท่องเนาะอันนี้เน้นอ่านเน้นเจอมากกว่า โอเคโอเค
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
เท่าไหร่4บวก2เป็น 6n ส่วนด้วย2กำลัง 3n ถ้าหารกันหลังเมื่อกี้คูณกันเอาเลข
อยากกินใช่ไหมล่ะ
เอาเลขชี้กำลังมา ลบกันถูกป่ะ ต่อเมื่อฐานเหมือนกันเท่านั้นนะเลขฐานต้อง